ค่ะ มาต่อกันเลยที่ดาวพฤหัสนะคะ เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ดาวพฤหัสเพิ่งย้ายตอนตีสองห้าสิบนาที ก็มีหลายคนที่ได้ไหว้รับและไหว้ส่งดาวพฤหัสไปแล้ว สำคัญตรงไหน สำคัญตรงที่ว่าดาวพฤหัสเนี่ยเขาย้ายมาที่ราศีมังกร ราศีมังกรเนี่ยเป็นราศีธาตุดิน แต่ว่ามีดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนอยู่ นะคะ แล้วเดี๋ยววันที่ห้า วันที่ห้าธันวาคมเนี่ยก็จะมีดาวเสาร์ ย้ายตามมาอยู่ที่ราศีมังกรที่ดาวพฤหัสอีก ที่ดาวพฤหัสย้ายมาอยู่ก่อนเนี่ย แต่ว่า ดาวเสาร์นี่ก็เป็นดาวเจ้าเรือน ดาวเสาร์กับดาวพฤหัสเนี่ยเขาถือเป็นดาวเขาเรียกอะไรอะ ดาวคานคานอำนาจกัน เป็นพระกระโจน พระกระโจนมันอยู่ด้วยกันเนี่ย ก็คือบางตำราที่หมอดูเขาดูไว้นะคะ เขาบอกว่าเอ่อ คนดีก็จะเลวให้เห็น ส่วนคนเลวก็จะเลวให้สุด แต่เมื่อเข้ามาอยู่ด้วยกันเขาจะคานอำนาจกันเอง เรื่องร้ายมากก็อาจจะเป็นเรื่องร้ายกลางๆหน่อย ทีนี้เรามาดูลักษณะของดาวพฤหัสกัน ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวครูบาอาจารย์นะคะ สัญลักษณ์ของดาวพฤหัสเนี่ย กำลังเป็น สิบเก้า แปลว่าผู้รู้เป็นธาตุไฟ แต่เป็นไฟที่ให้ความอบอุ่น ไม่เหมือนดาวเสาร์ ดาวเสาร์ก็เป็นธาตุไฟแต่เป็นไฟสุมขอน นะคะ อาชีพ อาชีพของคนเกิดวันพฤหัสหรือของดาวพฤหัสเนี่ยก็คืออาชีพทนาย นักสื่อ เพราะว่าเป็นรู้พวกรู้พวกกูรูไงนะ นักร้องนักเทศ อะไรพวกนี้ได้หมด อาจารย์ได้หมด นิสัยโดยรวมของคนเกิดวันพฤหัสหรือดาวพฤหัส มีรสนิยมสูง เย่อหยิ่งจองหองนะคะ ช่างติ แต่ว่าจิตใจมีเมตตา นะคะ มีเมตตา เนื้อคู่ของเขาเนี่ย เขาจะเป็นคน ชอบคนฉลาด หรือเป็นพวกนักกีฬาก็ได้นะ นักกีฬาทหาร อายุ อายุน่าจะเป็นพวกอายุมาก หรืออายุน้อยกว่ากันไปเลย นะ จะเป็นคู่ที่ดี นะคะ ประมาณสักน้อยกว่าห้าปีหรือมากกว่าห้าปีอันเนี้ยได้ แล้วก็ จะเป็นคนที่ ถ้า ถ้าเกี่ยวกับเรื่องความรักของคนพฤหัสนะ เป็นคนทุ่มเท แล้วเขาจะเป็นคนที่มีคนหมายปองเยอะ นะ หมายแบบมีคนมาชอบเยอะ แต่ก็ชอบคนยาก เพราะว่า เขาเรียกอะไรอะ ชอบอะไรที่แบบฉันต้องไม่เหมือนใคร ดีที่หนึ่ง ผู้หญิงที่ฉันจะรัก ที่ฉัน หรือผู้ชายที่ฉันจะชอบ ต้องมีอะไรที่แบบว่าโชว์ได้ ฉันถึงจะเลือก อ่า นี่คือ นี่คือคน ของดาวพฤหัส ความรักของเขา ถ้า ได้คนที่ ไม่ไม่ถูกใจเลยหรือไม่ถูกสเปคที่เขาคิดไว้เขาก็ไม่เอาเขาก็ไม่มีเขาก็อยู่คนเดียวได้ ไม่มีปัญหาช่วงอายุ ยี่สิบสี่ และอายุ สามสิบสอง จะเป็นช่วงที่ได้เจอคู่ นะคะจะได้ช่วงช่วงที่เจอคู่แล้วก็จะเป็นคู่ที่ดีช่วยกันสร้างอนาคตนะคะ แนะนำให้คน วันพฤหัสเนี่ยทำบุญโดยการสร้างวัด นะคะแล้วก็ อะไรที่เกี่ยวกับ สถานศึกษาพวกนี้ก็ได้เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยอย่างที่บอกหมายถึงครูบาอาจารย์เป็นผู้รู้ นะคะแล้วก็เหมาะอาชีพที่เหมาะอีกอาชีพหนึ่งก็คือเป็นที่ปรึกษา เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเวลาปฏิบัติเนี่ย จะปฏิบัติได้ยากเพราะว่าเขาจะเป็นพวกที่ ข้อมูลเยอะ ละเอียด ถึงเวลาปฏิบัติจริงมันจะปฏิบัติได้ยาก นะ แล้วก็อิทธิพลของดาวพฤหัสที่ย้ายมาจะมีอิทธิพลต่อ คนราศี ทั้งสิบสองราศีเนี่ยอย่างมากเพราะเขาบอกว่าในในในโหราศาสตร์นะคะ ดาวทุกดาวร้ายหมดอยู่ในตำแหน่งที่ร้ายหมดทำให้เสียหายแต่มีดาวพฤหัสดวงเดียวที่อยู่ตำแหน่งที่ดีช่วยคุณได้หมดเลย เขาถึงบอกว่า ทำไม ดาวพฤหัสถึงสำคัญ แล้วเดี๋ยวจะมันกว่านี้อีกถ้าดาวเสาร์ย้ายมาอยู่ที่ราศีมังกรคู่กับดาวพฤหัส เหตุการณ์บ้านเมืองเราคอยติดตามนะ ธันวา เคยพูดไปแล้วว่าธันวาเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นเป็นเพราะอิทธิพลดาวเสาร์นี่แหละ โอเคเดี๋ยวจะต้องไปอีกสองดาวสองดาวนี้ก็สำคัญมากเป็นดาวร้ายเขาเรียกเราพูดนางเอกพระเอกมาเยอะแล้วเดี๋ยวไปเจอดาวร้ายอีกสองดาวนะคะ